สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้ยังอยู่ในเมนูเจนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูแป้งพิซซ่าสูตรเจค่ะ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มากด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเรานำน้ำอุ่น 170 มิลลิลิตร ใส่ลงในถ้วยตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยยีสต์อีก 2 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้วเราพักยีสต์ไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับในส่วนของแป้งเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 400 กรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วทำหลุมตรงกลางไว้นะคะ แล้วก็นำของเหลวนะคะ ที่เราผสมกับยีสต์ไว้เมื่อสักครู่นี้ ใส่ลงไปตรงหลุมเลยค่ะ ค่ะ เราก็ปาดเอาน้ำตาลทรายลงไปให้หมดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำมันพืชลงไป 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้การ์ดแบบนี้คนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นผายซิลิโคนก็ได้ค่ะ ตามที่เราถนัดเลยนะคะ ค่ะ เราก็ใช้การ์ดคนตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาไม่สามารถที่จะคนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้มือนวดค่ะ เราก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ ค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ เรานวดเพื่อให้แป้งเขาเกาะกันเป็นก้อนนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนแป้งเขาไม่ติดที่ก้นกะละมังค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าแป้งเขาจะเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะเราค่อยๆนวดกดไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าอย่านวดมากแล้วก็อย่าแรงเกินไปนะคะ ค่ะ ถ้าเรานวดเขามากเกินไปนะคะ เขาจะเหนียวนะคะ เวลาที่อบออกมาเนี่ยแป้งก็จะแข็งเนาะ ค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ จะสังเกตว่าเขาเริ่มไม่ติดกะละมังแล้ว นะคะ เราก็นวดให้ครบเวลา 5 นาทีค่ะ อันนี้เปลี่ยนมานวดที่พื้นนะคะ เพราะว่าใช้กะละมังเราไม่ถนัดเนาะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้านวดในกะละมังถนัดก็นวดในกะละมังนะคะ ค่ะ เราก็นวดตามภาพเลยค่ะ ค่ะ เรานวดให้แป้งเขากับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ให้แป้งพอขึ้นเนียนๆ เราก็พอแล้วล่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็นวดเขาเสร็จแล้วนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำเขาพักในกะละมังค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ทาด้วยน้ำมันพืชนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพื่อว่าไม่ให้โดของเราแห้งเนาะ น้ำมันพืชที่ใช้จะเป็น น้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่า น้ำมันดอกทานตะวัน หรือไม่มีจริงๆจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็ทาให้ทั่วโดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คลุมด้วยผ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพักไว้ประมาณ 50 นาทีค่ะ ให้โดเขาขึ้นเป็น 2-3 เท่าเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็พักครบเวลาแล้วค่ะ ก็จะได้โดตามภาพเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่เมืองหนาวเนาะ ที่มีอากาศเย็นนะคะ โดเขาจะขึ้นช้าเนี่ย ให้คลุมด้วยพลาสติกแรปก่อน แล้วก็นำผ้านะคะ ชุบน้ำร้อนเนาะ แล้วก็ปิดด้านบนพลาสติกแรปค่ะ ก็จะช่วยให้โดเขาขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำโดออกจากกะละมังค่ะ ก่อนนำออกจากกะละมังเรากดไล่ฟองอากาศเขานิดนึงก่อนนะคะ ค่ะ เราก็นวดไล่ฟองอากาศเขาสักนิดนึงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลึงเป็นก้อนกลมค่ะ ใช้วิธีการดึงกดลงพื้นแล้วก็ดึงเข้าหาตัวตามภาพนะคะ เนื้อโดเขาจะเนียนขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ จะได้พิซซ่าขนาดกลางประมาณ 4 ชิ้นค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะขึ้นรูปแบบชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็แบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ เราก็จะทำเป็นไซส์กลาง 4 ชิ้นค่ะ ค่ะ สำหรับโดที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ คลุมด้วยพลาสติกแรปไว้ก่อนเนาะ เพื่อที่ว่าไม่ให้โดเขาแห้งนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลึงเป็นก้อนกลมค่ะ ค่ะ เมื่อคลึงเป็นก้อนกลมดีแล้วนะคะ เราก็นำมาวางบนกระดาษไขค่ะ กระดาษไขของเอก็จะตัดเป็นวงกลมเนาะ จะได้กำหนดขนาดไซส์ของตัวโดของเราถูกนะคะ เราก็นำโดค่ะ โรยด้วยแป้งนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เราก็นำโดมาวางตรงกลางแล้วก็กดค่ะ ค่ะ กดให้เขาเป็นแผ่นบางๆ ค่ะ เราก็ใช้อันนี้เลยค่ะ ที่คลึงแป้งนะคะ คลึงให้เขาเป็นวงกลมๆค่ะ เป็นแผ่นบางๆกลมๆนะคะ ค่ะเมื่อคลึงได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วกดตามภาพเลยค่ะ ค่ะ กดที่ขอบขอบของตัวโดนะคะ แป้งพิซซ่าของเราจะได้มีขอบค่ะ ค่ะ พอกดแล้วเราอาจจะใช้มืออีกด้านหนึ่งนะคะ ช่วยในการกดแล้วก็คลึงตามภาพเลยค่ะ ค่ะเมื่อคลึงได้ตามไซส์ที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้ผ้าคลุมไว้ค่ะ เราจะพักโดไว้ 15 นาทีนะคะ ค่ะ อันนี้เอกก็ย้ายมาไว้ในถาดนะคะ อันนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วค่ะ สังเกตว่าโดเขาก็จะขึ้นฟูขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเรานำไปอบค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียสประมาณ 5 นาที ค่ะจริงๆแล้วนะคะ ก่อนที่จะอบเนี่ยเพื่อนๆควรใช้ส้อมจิ้มที่ตัวโดนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาอบเนี่ยเขาจะได้ไม่พองขึ้นมาเนาะอันนี้เอลืมนะคะค่ะ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วจะสังเกตว่าด้านข้างมีพองๆขึ้นมานิดนึง ค่ะ อันนี้นี่เราจะไม่อบนานเกินไปนะคะ เพราะอันนี้มันคือแป้งพิซซ่าเนาะเราทำเอาไว้เพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะกินเนี่ย เราสามารถนำมาทำพิซซ่าได้ทีละแผ่นนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยสามารถนำเข้าตู้เย็นแช่ฟรีซไว้ได้เนาะจะกินเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาทีละแผ่นแล้วก็มาทาซอสแต่งหน้าได้ตามชอบนะคะ ค่ะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ แช่ฟรีซเอาไว้กินได้หลายๆวัน แล้วก็เป็นสูตรเจด้วยเนาะเดี๋ยวเอาไว้จะนำแป้งพิซซ่ามาทำเป็นตัวพิซซ่าให้ดูนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ จะกินเจหรือว่าไม่กินเจก็สามารถทำสูตรนี้ได้ค่ะ ค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Krua Maenai นะคะ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ